ได้เวลาฟิตกับสปอร์ตแฟชั่นของเหล่าไฮโซชื่อดัง กรกนก ยงสกุล สาวรักสุขภาพ ออกกำลังกายจนหุ่นดีกับแฟชั่นชุดวิ่งสีสันสดใส ซัพพอร์ตทุกการวิ่ง บงกชทิพย์ ภิรมย์ภักดี ยืดเส้นยืดสายด้วยโยคะอยู่บ้าน กับชุดออกกำลังกายสุดสบาย พร้อมใส่ที่คาดผมเก็บผมให้ไม่ขัดจังหวะการเคลื่อนไหว ทิพนัน ไกรฤกษ์ เว้นจากการดูแลครอบครัวมาตีเทนนิสออกกำลังกายเพื่อตัวเอง ฉะนั้นพร็อพก็ต้องพร้อมดูราวกับนักเทนนิสมืออาชีพ ปุญญพัฒน์ ถนอมกุล ถึงจะอยู่บ้านก็ต้องวอร์มร่างกายกันบ้าง เติมความสดใสในการออกกำลังกาย ด้วยเสื้อผ้าออกกำลังกายสีสดใส ชนัดดา ทิพยสิริ ชุดไดกอล์ฟเบาๆ ของมาดามส้ม เสื้อเนื้อผ้าใส่สบาย และกระโปรงจีบรอบ เคลื่อนไหวสะดวกทุกวงสวิง ปิยวดี มาลีนนท์ ออกกำลังกายอยู่บ้าน พร้อมโชว์หน้าท้องแบนเรียบ กับสปอร์ตบราใส่สบาย ที่ช่วยการยืดเส้นยืดสาย พิชชา ธนาลงกรณ์ สนุกกับกิจกรรมออกกำลังกายใหม่ๆ ซึ่งนอกจากตีเทนนิสแล้ว ยังสนุกกับการ mix and match ชุด หมวกและถุงเท้าด้วย ปวริศา เพ็ญชาติ แม้จะออกกำลังกายอยู่กับบ้าน ก็ไม่ทิ้งคอนเซปต์เซ็กซี่ กับเสื้อออกกำลังกายมีเปิดเว้า และกางเกงขาสั้นสีหวานพาสเทล